เฮ้ยมาแล้ว
ถ่ายไม่ทันเลย เอาไหมอ่ะเอาใหม่
เอาใหม่นะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวา Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมที่บ้านกันนะคะ ก็คือกิจกรรมต้นเมล็ดดอกเปาะแปะค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าต้นดอกเปาะแปะมันเป็นยังไงลองนึกภาพดูนะคะ นี่ไงคะ ต้นดอกเปาะแปะ เห็นไหมคะ โอ้สวยมากเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เราจะมาโชว์ว่าอุปกรณ์ในการเล่น ต้นดอกดอกเมล็ดเปาะแปะจะมีอะไรบ้าง มีแก้วน้ำค่ะ อันนี้มันแตกไปแล้วนะคะ ไม่ต้องสนใจกับมัน มองแค่แก้วน้ำก็พอ มีน้ำที่แก้วน้ำ
อ่า
ใส่น้ำลงไปมันก็จะแตกเปาะ ถ้าไหนไม่แตกช่วยบอกด้วยนะคะเพื่อนๆ
อืมอุปกรณ์ต่อไปเป็นอะไรคะ
อุปกรณ์ต่อไปก็คือ
อ้าวหาไม่เจออยู่นี่
นี่ค่ะ อุปกรณ์อันที่สองก็คือที่ครอบนะคะ เวลามันกระเด็นมันก็จะไม่กระเด็นเข้าตานะคะ
<laughs> อ๋อครอบมันไว้มันกระเด็นแรงมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันกระเด็นถึงนี่เลย ถ้ามันกระเด็นขึ้นไป มันก็จะตกลงมาค่ะ
อืมมันก็จะไม่กระเด็นโดนตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วต่อไปเป็นอะไรคะอุปกรณ์
ต่อไปก็เป็นเมล็ดดอกเปาะแปะไงคะ
นี่ไง
นี่ค่ะ
โอ้ไปเก็บมาเลยเอาใบไม้เก็บมาเลยใช่ไหมรองไว้เพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะลองไว้มันจะได้ไม่ตกค่ะ
อ๋อแล้วมันก็
เวลากลับบ้าน
มันก็ไม่แตกใส่มือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะแตกใส่ใบไม้แล้วมันก็จะไม่เปื้อนเลอะเทอะด้วยค่ะ
อืมเพราะว่าอะไรอ่ะถ้าเราใส่มือแล้วอ่ะมันทำไมคะในมือในมือเรามีอะไรคะ
มันจะแตกใส่ ในมือเรามีเหงื่อใช่ไหมคะ พอมันโดนน้ำมันก็จะแตกค่ะ เพราะมันมีรูขุมขนค่ะ แปะ
ไหนไหนเทให้เพื่อนดูหน่อยสิคะเป็นยังไงเอ่ยเทออกมาเลยเทออกมาจากใบไม้เลยว้าวมันเป็นอย่างนี้นี่โอเค
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเราเล่นยังไงนะเล่นยังไงนะ
เราเก็บใส่ใบไม้ก่อนนะคะ นะคะ
ตอนแรกเราเล่นครั้งแรกใช่ไหม
เราเล่นครั้งแรกแล้วมันได้มีแบบที่ครอบอ่ะ
เราไม่ไม่
มันมันก็กระเด็นเข้าตาใช่
อ๋อใช่ไหมคะ
หนูเลยอะค่ะ
อืมเราก็เลยต้องไปหาที่ครอบมาเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พยายามพยายามพยายามจนมาเจออันนี้แหละค่ะ
อืมเพราะตอนหม่ามีตอนเด็กๆมันก็ไม่ได้แตกแรงขนาดนี้นะตอนที่หม่ามีเล่นน่ะมันแตกเบาๆมันแตกแป๊ะแป๊ะแต่มันไม่หูยอันนี้แตกแรงมากจริง
อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ไงคะ
ๆเนาะ <laughs> อ่ะสายพันธุ์ใหม่อ่ะลองเล่นเลยยัง อ่ะอ่ะ
ตึงแล้วก็ปิด
ปิดแล้วยังไงอีก
มันต้องรอเวลาก่อนที่มันจะแตก
เหรอคะ ทำไมมันถึงไม่แตก เม็ดบางเม็ดมันก็ไม่แตกใช่ไหม
เพราะ ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงไม่แตกอ่ะ
ต้องรอเวลาค่ะ ได้มาแล้ว
ถ่ายไม่ทันเลย เอาไหมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะคะ
เวลาเราเลือกเราต้องเลือกยังไงคะเม็ดนี้
เราต้อง เราต้องเลือกอันที่มีสีดำๆค่ะถ้าเป็นสีเขียวนะคะ มันก็จะไม่แตกเลยค่ะ
อ๋อสีดำมันทำไมคะมันแก่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะสีดำมันแก่สามารถแตกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องโฟกัสก่อนนะเราต้องโฟกัสมันก่อน ตัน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 
เงียบๆหน่อยสิคะ เมื่อไหร่มันจะแตกอ่ะ
ใส่สองสามอันก็ได้เลือกที่ดำดำ
ที่ดำๆ
ดำดำสุดๆเลย
มากๆไอหนึ่งอันสองอันสามอัน แตกไม่ดูสิลุ้นลุ้นลุ้น แตกไม่ดูสิลุ้นลุ้น
ไหนลองใส่หมดเลยสิเหมือนที่วันนั้นเราเล่นสิ
ใส่หมดเลยเหรอคะ
เทเลยฮึด
เทไม่ได้
เทเลยเทเลยครุมโครมมาปิดปูดดูสิ
เอ้ย
เห็นไหมว่ามันกระเด็นขึ้นมาถึงข้างบนเลยดูเมล็ดมันสิเห็นไหม นี่เห็นไหมถ้าเราไม่ปิดไว้มันเข้าตาเราใช่ไหมคะ
แค่นี้
โอเคสนุกไหมคะวันนี้
วันนี้สนุกมากเลยค่ะเราได้ทำกิจกรรมอะไรด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าไปติดตามที่ Eva is funny นะคะ สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวา Channel ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดความสนุกของ Eva is funny ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ